สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส เตรียมตัวอย่างไรก่อนบริจาคโลหิต คุณผู้ฟังครับการบริจาคโลหิตเป็นวิธีการช่วยชีวิตผู้อื่นที่ดีที่สุดวิธีหนึ่ง เพราะเลือดและส่วนประกอบของเลือดเป็นสิ่งที่จำเป็นและมีความสำคัญในการใช้รักษาผู้ป่วย ซึ่งในปัจจุบันยังไม่มีผู้ที่สามารถคิดค้นสิ่งใดมาใช้ทดแทนโลหิตได้ จึงจำเป็นต้องมีการรับบริจาคโลหิตจากคน โดยสามารถบริจาคได้ทุก 3 เดือนสำหรับผู้บริจาคโลหิตควรเตรียมตัวให้พร้อม ดังนี้ครับนอนหลับพักผ่อนอย่างน้อย 6 ชั่วโมงขึ้นไป ในคืนก่อนวันที่จะมาบริจาคโลหิต งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก่อนมาบริจาคโลหิตอย่างน้อย 24 ชั่วโมง งดสูบบุหรี่ก่อนและหลังบริจาคโลหิต 1 ชั่วโมง เพื่อให้ปอดฟอกโลหิตได้ดี หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงภายใน 6 ชั่วโมงก่อนบริจาคโลหิต ไม่ควรออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาที่ต้องเสียเหงื่อมากก่อนบริจาคโลหิต 1 วัน สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ไม่เป็นไข้หวัดหรืออยู่ระหว่างรับประทานยาปฏิชีวนะใดๆ ดื่มน้ำก่อนบริจาคโลหิต 30 นาที ประมาณ 3-4 แก้ว ซึ่งเท่ากับปริมาณโลหิตที่เสียไปในการบริจาคจะช่วยให้โลหิตไหลเวียนดีขึ้นนะครับ สนับสนุนความห่วงใยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีโดย SOS Plus Plaster ผลิตภัณฑ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส